H E A D head ศีรษะ FarisFun Channel
ว้าววันนี้น้องฟาริสมาทำอะไรคะ
มาท่องบอดีนะคะ
<laughs> วันนี้น้องฟาริสก็จะมาท่อง body นะคะ my body อ้าวแกะเลยครับ แกะเลย
ว้าว
ว้าว เดี๋ยวเรามาท่องกันเลยนะครับ
เย้ H E A D head ศีรษะ H A I R hair ผม F A C E face หน้า E Y E B R O W eyebrow แปลว่าคิ้ว E Y E ตัก C H W E K cheek แก้ม E A R ear หู M O U T H mouth ปาก N O S E nose จมูก L I P lip ริมฝีปาก T O N G U E tongue แปลว่าลิ้น T W E T H teeth ฟัน C H I N chin คาง S H O U L D E R shoulder หัวไหล่ B A C K back หลัง S T O M A C H stomach ท้อง A R M arm แขน H A N D hand มือ F I N G E R finger นิ้วมือ L E G S ขา K N W E knee หัวเข่า F W T foot เท้า
เย้
เย้ วันนี้ไฟขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องน้องฟารินนะครับ สวัสดีครับ
เย้
ว้าวพี่ที่เราชื่อก่อนวะ